ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนโชคนะคะ กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งได้พบได้เจอกันแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงที่เด็ดสระเตที่ทุกคนรอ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 มานานนานนี่นะคะรออย่างไรเรามาดูผลงานกันเนาะนะคะ แต่ก่อนอื่นจะไปตรงจุดนั้น อาจารย์ขอแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณที่อื่นอาจารย์หยุดหยุดการสอนก่อนชั่วคราวเพราะว่า ด้วยพละกำลัง <laughs> ยังไม่พร้อม อินทรีย์ยังไม่แก่งกล้าก็เลยเก็บไว้ก่อนละกันขอสอนที่นี่ที่เดียวนะคะ ท่านใดอยากจะมีความรู้ทางด้านเรื่องเกี่ยวกับวิชาดาวนำโชค โดดเด่นอย่างไรรวยอย่างไรตามมาเรียนเลยค่ะ บอกได้เลยว่า โอ้โห แซ่บ <laughs> นะคะแซ่บอย่างไรเราก็ต้องมาเรียนกันนะ บอกว่าเป็นวิชาที่โดดเด่นมากๆ แล้วอาจารย์ใช้วิชานี้สร้างฐานะให้กับตัวเองได้นะคะ รวมไปจนถึงวิชาเนี้ย นำเอาเลขเด็ดเราจะสังเกตเห็นว่า วี พี แฟนคลับ เอฟ ซี ต่างๆ ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาแล้วจะเห็นว่าเลขของอาจารย์เนี่ยสุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วก็ไม่เคยพลาดในเรื่องของเลขเด็ดตาทิพย์ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเลขเด่นคือเลขเด่นนี่แล้วรอบเนี้ยบอกเลย อะไรล่ะอาจารย์นางฟ้าแน่นอนแน่นอนเอ๊ หรือว่าจะให้เลขนางสาวไทยดีเนาะเอานางสาวไทยแล้วกันเออดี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 นางสาวไทยจัดไปจัดไปอืมงวดนี้มีนางสาวไทยค่ะอ่านะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เลขเนี้ยงวดนี้บอกเลยนะคะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถค่ะอ่าโหโหโหจานอย่างนั้นเลยเหรออ่า มันมันมันไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดาเนาะก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆกันแล้วกันนะคะวันงวดนี้เนาะก่อนอื่นอ่าแล้วก็ท่านใดอยากจะเรียนวิชาสูตรหนึ่งนะคะก็มีคนสอบถามเข้ามาหลายคนเพราะว่าอาจารย์บอกสอนรอบสุดท้ายก็ยังอยากจะเรียนกันอยู่อีกก็อ่ะเรียนก็เรียนก็เข้าใจเนาะบางคนแบบ ศักยภาพไม่พร้อมบางคนก็ติดงานติดการโอ้สารพัดแต่รอบนี้อาจารย์ขออนุญาตสอนเป็นออนไลน์อย่างเดียวก็แล้วกันนะคะก็คืออรอบนี้นะคะมีความโดดเด่นจากรอบที่แล้วคือวิธีการหาดาวเด่นเกิดขึ้นโอ้โหอาจารย์อย่างนั้นเลยเหรออืมนะคะค่าเรียน สองพัน บาทค่ะเรียนออนไลน์เรียนวันเดียวจบค่ะนะประมาณนั้นเลยเนาะหรือจะเป็นวิชาเจ็ดตัวเก้าฐานหรือวิชาโหราศาสตร์ไทยหรือวิชายิปซีถอดรหัสหรือวิชาโง่เฮงลายมือบอกมาบอกมานี่นะคะประมาณนั้นเนาะก็เรามาดูเลขเด่นกัน เลขเรามาดูผลงานเก่าก่อนก่อนนะคะในส่วนของเลขดับ นะคะงวดของวันที่ สิบหก เมษายนนะคะเรามาดูว่าดับจริงไหมนะคะสแกนกรรมเลยตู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 นี่บ่งบอกเลยว่าเลขดับของเราเอาอยู่ดับบนของเราเอาอยู่อีกแล้วอีกแล้วครับนะคะว่างั้นเลยเนาะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจนะคะเพราะเลขดับบนดับล่างของเราเนี่ยค่อนข้างจะน่าชื่นใจนะคะเป็นที่หมายปองของหลายๆท่านเพื่อเป็นการลดต้นทุนอย่างแน่นอนค่ะอ่ะดูผลงานเนาะนะคะขออนุญาตวางละกันนะจ๊ะนะจ๊ะ ต่อไปค่ะเลขดับล่างงวดของวันที่สิบหกเมษายนนี้ ก็งวดนี้นะคะออกเจ็ดหนึ่งเรามาสแกนกรรมกันตุ๊ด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 นี่แสดงว่าแน่นอนดับล่างของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะก็ต้องขอแสดงความดีใจกับเลขดับล่างของเรานะคะอ่าดับสนิทชิดเชื้อดับเอาอยู่นะคะว่างั้นเลยเนาะนะคะ ต่อไปค่ะเอ่อ อ่านี่นี่นี่ เลขทักษาพารวยวันงวดนี้เต็มหน้ากระดานเชียวเนาะนะคะก็งวดที่แล้วนะคะอ่าออมสินออมสินหนึ่งห้าบนนี่ตรงตรง หนึ่งแล้วก็หกแปดล่างตรงตรง แล้วก็สีเขียวธกส แปดอ่าสี่สองสองสี่บนเอ่อเอ่อสี่สองสองสี่ล่าง นี่แล้วก็อ่าหกสามสามหกธกสบนโอ้โหเข้าเต็มเต็ม รัฐบาล หกศูนย์ศูนย์หกโอ้โห แม่นอย่างนี้เลยเหรอและใช้กับได้ทุกหวยด้วยนะคะในวันนั้นในวันนั้น วันนั้นของของเดือน <laughs> อาจารย์สุดติ่งเลยอ่านั่นแหละเนาะประมาณนี้นะคะเออ มีสมาชิกหลายสอบหลายท่านเขามาบอกว่าอาจารย์งวดนี้ไม่มีเหรอนางสาวไทยมี มี โอ้โหทำใส่ตาซะจิกจิกอืมนะคะแต่ก่อนอื่นเราไปดูเรื่องของปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ก่อนนะคะ รอบนี้ต้องบอกเลยว่า สุด ปริ่มนะคะปิ่มเนาะ อ่าปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะปกติอาอาจารย์ขายอยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทงวดนี้ลดราคาค่ะเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับสมาชิกของเรานะคะเรามาดูผลงานของรอบที่แล้วกันเนาะว่ามันสุดติ่งกระดิ่งแมวขนาดไหนนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อ่าถอยกลับมา บอกเลยนะคะว่าภาคภูมิใจ <laughs> นะคะเป็นอย่างไรอะ่ะงวดของวันที่สิบหกเมษายนอาจารย์ให้เด่นเลขหกกับเลขหนึ่งนะคะออกหกศูนย์ ศูนย์หกบนนะคะแล้วก็เจ็ดหนึ่งล่างเนาะนะคะอ่าส่วนของออมสินนะคะออมสินอาจารย์ให้หนึ่งห้านะคะเอาหนึ่งห้านะแล้วก็หกแปด หกแปดล่างหกแปดนะคะทกส สองสี่ล่างสองสี่โอ้โห รออะไรล่ะนะรออะไรนะจ๊ะติดต่อทันทีเลยค่ะไม่ต้องรีบร้อนนะคะก็ค่อยโทรมาเดี๋ยวกดผิดหมายเลขนี้นะคะแล้วก็ อ่าหมายเลขนี้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะหรืออีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ค่ะนะคะติดต่อเข้ามาหมายเลขนี้ถ้าอยากเข้า วี พี พิมพ์คำว่าขอดูรูปแต่ถ้าอยากสั่งปฏิทินพิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรายละเอียดเข้าไปให้แล้วคุณก็ ทำตามที่อาจารย์เขียนตรงนั้นนะคะประมาณนั้นหรือถ้าท่านอยากจะเข้า วี พี ถามว่าจะเข้าอย่างไรนะคะบูชาหินหนึ่งเส้นคุณจะได้ วี พี ของอาจารย์สามงวดความโดดเด่นของหินไม้เศรษฐีก็คือความมหัศจรรย์มันคือมันมีเลขขึ้นนะคะสวดมนต์อ่าอ่านะโมตัสสะภะคะวะโตพ่วงพ่วงอ่า นะคะหนึ่งเส้นคุณจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสามงวดนะคะได้ส่วนลดของอาจารย์ต่ายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะได้อ่าสูตรหนึ่ง หนึ่งสูตรนะคะสำหรับหนึ่งเส้นเนาะแล้วก็ถ้าสามเส้นล่ะได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสิบงวดนะคะและก็ได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองติ้งติ้งนะคะประมาณนั้นเนอะนะคะ สามเส้นมีอะไรมั่งหินถูกหวยค่ะนะคะว่าด้วยการถูกหวยอยากรวยอยากรวยทรัพย์เข้ามาค่ะ หินว่าด้วยสุขภาพโชคสุขภาพของตัวเองก็คือหยกเขียวหยกขาวนะคะปีเสียเปลี่ยนสีมีทั้งตัวผู้และตัวเมียหรือบางท่านบอกว่าไม่เอาฉันอยากได้ตัวเดียวก็แล้วแต่นะคะปีเสียเปลี่ยนสีเปลี่ยนโชคลาภเปลี่ยนเงินทองนะคะเวลามันจะมีโชคลาภเมื่อไหร่มันจะแปลงร่างเป็นสีชมพูหรือสีแดงเข้มนั่นเองนะคะหรือ Tiger Eye ว่าด้วยเดชอำนาจบารมีเนาะประมาณนั้นสามเส้นคุณจะได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายสิบงวดนะคะแล้วบอกได้เลยว่างวดที่แล้ว กลุ่มของ วี ไอ พี ต้องมีเย้ เฮแน่นอนค่ะเพราะว่าถูกศูนย์หกเต็มๆเลยนะคะและอาจารย์ก็เน้นศูนย์หกด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณเนาะท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านอ่านะคะและกลุ่มของแฟนคลับที่อยู่ใน Facebook นะคะอาจารย์ให้ ศูนย์หกค่ะก็ต้องดีใจด้วยจริงๆเนาะไอที่ติ่งๆเลยนี่ปฏิทินค่ะเต็มหน้ากระดาษเขียนจนเลอะเทอะหมดเลยนี่เห็นยังเนาะนะคะดักได้กิ้งกังกันเข้ามาบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะนะคะอยากจะเป็นแบบอ้อแล้วก็ยังมีอันนึงคือราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะในอของพฤษภาคมเนาะอาจารย์ให้ หกศูนย์ศูนย์หกค่ะโอ้โหเข้าทุกเม็ดทุกคลิป ของเรามันต้องต้องทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปค่ะนะคะและรายการของอาจารย์ต่ายเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่รวยไม่เลิก รวยไงรวยให้เข็ดไม่รวยไม่เลิก เลิกทำไมล่ะความรวยเนี่ยอยากได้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 ก็เข้ามาเลยค่ะนะจ๊ะรอบนี้เลยเนาะแล้วก็ในรอบงวดนี้นะคะเลขเด็ดตาทิพย์เป็นอย่างไรเล่าโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะคะ <coughs> ไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่าอาจารย์เคยพูดอยู่เสมอๆนะคะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะมันออกทั้งหกและออกทั้งเก้าออกอะไรล่ะเก้าศูนย์หก สองตัวบนศูนย์หก ศูนย์หกเนาะสามตัวล่างห้าห้าหนึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของเอ่ออันนี้นะคะสูตรหนึ่งบอกเลยว่าใช้ไรไม่เกินหน้าไม่เกินหน้าเกินตาใครอาจารย์บอกว่าหกกับเก้าดูเดียวกันไปดูที่ล็อกหกหกอะไรลากลงมาหกศูนย์เก้าโอ้โห อย่างนั้นเลยเหรออืมอืมใช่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 นี่บอกเลยว่าใช่ ว่ามันต้องใช่ <laughs> นะคะออกหกศูนย์เก้าและยืนยันฟันธงการันตีว่าเข้าทุกงวด เข้าทุกงวด ฟังปะนัชชานะจ๊ะ เข้าทุกงวดนี่นะคะสูตรหนึ่ง มีอ่าสูตรหนึ่งในแต่ละล็อกเนี่ยมันมีอยู่ประมาณสิบถึงสิบห้าตัวไม่เกินนี้นะคะและเข้าทุกงวดด้วยเนาะ แต่ถ้าเป็นสูตรสองนะคะอันนี้ สูตรหนึ่งกับสูตรสองเนี่ยต่างกันอย่างไรสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับทำไมล่ะเอาไม่อยู่ <laughs> เอาไม่อยู่นะคะแต่ถ้าสูตรสองล่ะไม่หวั่นแม้หวั่นมามาจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่โอ้โหสุดติ่งอะเนาะประมาณนั้นมันก็บ่งบอกถึงความร่ำรวยนั่นเองนะคะแล้วก็สูตรสองถ้าอาจารย์บอกว่าเน้นเก้าเน้นเก้าไปดูล็อกเก้า นะคะ ล็อกเก้าอาจารย์ให้อะไรเก้าศูนย์หกโอ้โห อย่างนั้นเลยเหรออืมนะคะอาจารย์บอกว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันไปดูล็อกหก หกอะไรหกศูนย์เก้านะคะในสูตรสองนะสำหรับท่านบอกว่าเมียวฉันชอบศูนย์ไปดูล็อกศูนย์ศูนย์อะไรศูนย์หกเก้าโอ้โหสามตัวอย่างนี้เลยเหรออืมแต่ความ ใน ในสูตรหนึ่งกับสูตรสองมันมีความแตกต่างกันนิดนึงสูตรหนึ่งอ่ะเบิ้ลหามไม่นะสูตรสองอ่ะไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะต่อเอาอยู่นี่นะเอาอยู่นี่อย่างนี้เลยนะคะก็ขอให้โชคดีเนาะใครอยากรวยอยากเฮงๆปังๆก็ตามกันเข้ามานะคะประมาณนั้นแล้วก็บอกได้เลยไม่ธรรมดาค่ะธรรมดาไม่ทำ ธรรมดาไม่ทำค่ะนะประมาณนั้นเนาะอยากได้อยากดีอยากเด่นก็เข้ามาค่ะอยากรวยตามเข้ามาค่ะอย่าช้านะคะนะรอบนี้มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถค่ะแล้วไปอยู่วัดกันอี อาจารย์ ตกลงจะเชื่ออาจารย์ดีไหม ก็เล็กน้อยกันได้นะคะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่กูเตรูมาเองนะคะกลุ่มของกูเตรูที่ปรึกษาทางด้านการเสี่ยงโชคเนาะทำไมล่ะอาจารย์ก็เหตุผลที่อาจารย์มาศึกษาวิชานี้เนาะง่ายนิดเดียวเลยอาจารย์มามองว่าเมื่ออายุมากมากเมื่ออายุมากมาก เน้นมากมาก นะคะทำไมล่ะอาจารย์ก็มันทำอะไรไม่ได้อ่ะสมัครงานเขาก็ไม่รับ จากเงินเดือนเคยได้เงินเดือนหลายๆหมื่นเขาก็กดเราเหลืออยู่หมื่นนิดๆบ้าไปแล้วอืมเนาะความรู้ความสามารถมันไม่ไปตามวัยนิดเนี่ยแต่มันมีวิชาเดียวค่ะที่ความรู้ความสามารถไปตามวัย อืมอะไรล่ะหมอดูไงคะนะหมอดูเนาะยิ่งแก่อุ้ยหมอคนนี้โอ้ประสบการณ์เยอะแน่นอนโอ้เห็นเด็กๆไปอุ้ยไอเนี่ยเพิ่งเรียนจบนั่นดูถูกกันไปอย่างนั้นเนาะนะคะล่าสุดอาจารย์ไปเจอ ใน เฟซบุ๊ก นะคะ เห็นแล้วของขึ้นนะโอ้โห พวกหมอดูนะมันบอกมันเลยราศีเนี่ยจะรวยกูเห็นปุ๊บกูแทงปั๊บเลยเนาะพูดอย่างนั้นแต่ไม่เคยมาดูส่วนตัวเลยเพราะว่าในราศีของแต่ละราศีน่ะเราพูดในดวงกลางๆของดวงเมืองดวงกลางๆของดวงเมืองนะคะ ถามว่าจะตรงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่เหตุผลเพราะมันเป็นดวงกลางๆดวงของดวงเมืองไม่ใช่ดวงคุณถ้าคุณอยากให้เป๊ะเป๊ะคุณต้องมาดูดวงคุณเฉพาะ นะคะเอาปัญญาคิดนิดหนึ่งเนาะคนเกิดราศีเมษจะเป็นคนโชคดีห้าหนึ่งเมื่อใดก็ตามจรมาทับกันจะส่งผลให้เกิดโชคใหญ่ในชันษา เออทุกคนไหมไม่เพราะอะไรเพราะบางคนพฤหัสมันเป็นปะบางคนเป็นนิดเป็นปะมันให้โชคยังไง เนาะฟังนิดฟังนิดนะว่าคุณมีไหมคุณจะต้องเข้าไปละเอียดนิดนึงเนาะถ้าอยากให้ชัดเจนนี่เลยรออะไร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ตรวจดวงค่ะตรวจดวง เนาะ อย่ามั่ว เนาะเขาพูดกลางๆคุณก็เอานู่นนี่นั่นเนาะแล้วพออาจารย์ทักไปเอาพูดเล่น มันไม่ขำไงใครจะไปโดนด่าฟรีอ่ะเนาะนะคะประมาณนั้นเนาะก็ลองเช็คดวงก่อนดวงตัวเองมีโชคลาภไหมดวงวิถีชีวิตในดวงจรปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองนะคะประมาณนั้นเนาะรับรองว่าคุณรวยแน่นอนถ้าคุณฟังกันนิดหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะนะคะเรามาดูกันว่า อ่ะสำหรับท่านที่สมาชิกอยากเข้า วี พี นะคะเพียงแค่คุณบูชาหินหนึ่งเส้นอาจจะเป็นหมายเศรษฐีนะคะหนึ่งเส้นมีอ่ะหมายเศรษฐีที่โดดเด่นก็คือมันจะมีเรื่องของตัวเลขขึ้นนะคะนี่คือความโดดเด่นของมันนะคะ บูชาหินไว้สวดมนต์บ่อยๆคุณจะได้โชคลาภเกิดขึ้นนะคะหนึ่งเส้นคุณจะได้ วี พี สามงวดนะคะได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะได้ทั้งสุดได้สุดหนึ่งนะคะประมาณนั้นเอาไปไว้ดูตลอดที่สองตัวไม่อิ่มขอสามตัวแล้วกันนั่นเลยสูตรหนึ่งค่ะนะจ๊ะสำหรับท่านบอกว่าอาจารย์อยากได้สูตรสองอ่ะทำไงบูชาหินสามเส้นอาจจะเป็นหินถูกหวยนะคะ หยกน้ำผึ้งมีทั้งตัวผู้และตัวเมียหรือจะเป็นตัวผู้อย่างเดียวก็มีนะคะหรือจะเป็น tiger eye ปีเสียบเปลี่ยนสีนะคะหรืออยากจะเป็น ลูกประคำเอาไว้สวดมนต์นะโมโกซีอิมผูสะเมนะคะหนึ่งเส้นเนาะก็จะข้างล่างก็จะเป็นน้ำเต้าดูดซับนะคะประมาณนี้เนาะหรือจะเป็นสร้อยคอหยกขาวนะคะหนึ่งเส้นนะรวมเป็นสามเส้นนะคะสามเส้นคุณจะได้ วี พี ของจันตายสิบงวดได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้งสุดหนึ่งและสุดสองนะคะเอาไว้ชื่นชูชื่นใจนะคะอยากรวยตามเข้ามาตาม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 เข้ามาและรับรองคุณรวยอย่างแน่นอนค่ะอ่าอ่าได้สามตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าคุณรู้จักเล่นเป็นเงินล้านไม่ได้อยู่ไกลมือคุณเลยจริงๆให้ตายสิโรบินนะประมาณนั้นแน่อาจารย์ตาโลกอีกละตาโลกตาโลกนะคะเรามาดูรอบของงวดนี้ค่ะ รอบนี้บอกได้เลยอับดุลเอ้ยเอ้ย มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนี่นะคะกับเลขนางสาวไทยค่ะอาจารย์อย่างนั้นจริงๆเหรออืมนะคะประมาณนั้น อย่าลืมนะคะงวดของวันที่สองพฤษภาคมนะคะ หกกับเก้าตัวเลียวกังอ่ะตัวเลียวกังอ่ะเนาะจำไว้นะตัวเลียวกังเนาะนะคะ อาจารย์เนาะนะคะเอ่ออาจารย์ให้เด่นนะคะเลขสี่ เลขสี่อาจารย์ว่าน่าจะเป็นนางสาวไทยค่ะน่าจะเป็นนางสาวไทยสี่อะไรสี่หก สี่ห้า สี่สอง สี่เจ็ดสี่สามแล้วก็สี่ศูนย์นะคะอ่านะเลขต่อไปเลขนางสาวไทยเนาะเลข รองนางสาวไทยนี่นะคะดูซิว่าจะจะจะชนะนางสาวไทยหรือไม่ลองมาดูกันรองนางสาวไทยนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันอย่าลืมนะ อ่าเลขอะไรหกสี่ หกห้า หกสองหกเจ็ด หกสามหกศูนย์นะคะประมาณนี้แล้วเลขห้าค่ะห้าสี่ ห้าหก ห้าสองห้าเจ็ด ห้าสามห้าศูนย์นี่นะคะอ่ะแคปหน้าจอให้ชื่นใจกันเนาะหนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอโอเคน่าจะทันเนาะนะคะประมาณนี้ วันนี้อาจารย์คิดว่าอาจารย์มั่นใจนะคะลองดูเนาะเผื่อมีโชคลาภว่าสองตัวเนี้ยน่าจะมานะคะลองดูเนาะรวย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  <laughs> นะคะประมาณนั้นเลยเนาะก็ขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงๆแล้วกันนะคะขอให้โชคดี มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็อ่า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้ได้นะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หกและ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า มีเบอร์เพิ่มอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด นะคะอ่าเนาะติดต่ออาจารย์ต่ายอยากจะเข้า วี พี พิมพ์คำว่าขอดูรูปอยากจะสั่งปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ซึ่งตอนนี้ลดราคาเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่านะคะหรืออยากจะเรียนอยากจะ เรียนวิชาการใช้สูตรหนึ่งเพราะบางท่านได้ไปแล้วยังยังใช้สูตรไม่เป็นนะคะแล้วก็รอบนี้พิเศษให้ก็คือสอนเลขเด่นให้ด้วยไอ้ยะนี่ นะคะก็สามารถเข้ามาด้วยนะคะคุณจะได้จับเลขตัวนี้เข้าไปสู่สู่ในเลขล็อกนี้ได้อย่างไรนี่นะคะมันสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยละนะคะงวดนี้อาจารย์ต่ายคงอาจจะต้อง bye bye นะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์รอบนี้ขอให้รวยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย